รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกวัย
ในบางเวลาที่รู้สึกเหงา เพื่อนจะทำให้เมฆยิ้มขึ้นมาได้ แต่สำหรับเมฆ เพื่อนที่ดีที่สุด ก็คือพ่อนั่นไง เมฆรู้ว่าพ่อ พยายามที่จะสร้างความฝันให้เมฆ แต่ เวลาที่เมฆได้อยู่กับพ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้นเหลือเกิน แม่เหรอ แม่ไม่มีทางที่เข้าใจเมฆมากกว่าพ่อ แม่ชอบเอาเมฆไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น ทำไมแม่ไม่ปล่อยให้เมฆเป็นในสิ่งที่เมฆอยากจะเป็น แต่ช่างเถอะ ตอนนี้เมฆมีโลกส่วนตัวของเมฆแล้ว โลกที่เต็มไปด้วยเพื่อนใหม่ ที่มีแต่ความรู้สึกดีๆ เมฆขอฝากใจดวงน้อยๆไว้ที่สังคมออนไลน์แห่งนี้แล้วกัน
เมฆ เราว่านายเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เราอยากเก่งเหมือนนายบ้างจัง ว่าแต่นายมีความฝันอย่างคนอื่นเขาบ้างไหม
มีสิ เราฝันอยากเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เราอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ ตามที่พ่อได้ตั้งความฝันให้เมฆ ในชีวิตหนึ่งของเราอยากไปแข่งกีฬาโอลิมปิก อยากคว้าเหรียญทองมาให้คนไทยได้ชื่นชม และจะทำให้ทุกคนบนโลกได้เห็นธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา
โหความฝันนายมันช่างสุดยอดมากเลยเราจะคอยเป็นกำลังใจให้นายนะ
กลับบ้านมืดค่ำทุกวัน ซ้อมเข้าไปไอ้กีฬาบ้าๆนั่น อยากจะรู้นะ ว่ามันจะใช้ทำมาหากินอะไรได้ ดูอย่างบ้านโน้นสิ เลิกเรียนก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนพิเศษ แต่นี่อะไร ฉันส่งให้แกไปเรียนนะไม่ใช่ไปเป็นนักกีฬา อ๋อเดี๋ยวนี้แกกล้าทำสีหน้าใส่ฉันเหรอ
แม่ไม่มีทางเข้าใจเมฆ เมฆเลือกเกิดได้ เมฆไม่อยากเกิดเป็นบ้านหลังนี้หรอก
เมฆ เปิดประตูออกมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ เมฆ ได้ แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน ดูอย่างบ้านโน้นสิ เลิกเรียนก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนพิเศษ แต่นี่อะไร ฉันส่งให้แกไปเรียนนะไม่ใช่ไปเป็นนักกีฬา
หัวขี้เลื่อย ให้เรียนพิเศษไม่ยอมเรียน
พ่อครับ ชาตินี้เมฆคงไม่อาจทำตามความฝันที่พ่อให้ไว้ได้ เมฆจำเป็นต้องไปตามทางของเมฆ เมฆขอโทษ เมฆขอโทษ
ก็ที่ตกลงในเน็ตอ่ะไม่ใช่หน้าตาอย่างเงี้ย
ในเน็ตอ่ะใครเขาจะเอารูปจริงขึ้นกันล่ะ
เฮ้ยที่เราแชทกันไม่ใช่หน้าตาอย่างเงี้ย
เอานะเน็ตก็มาแล้วไปเที่ยวกัน
ไม่เอาไม่ไปเราจะกลับบ้าน
อยากไปอ่ะไปนะ
ทำไมต้องมาหลอกกันด้วย
ตัวจริงดูดีกว่าในเน็ตเยอะเลยนะ
เอาน่ะ ไหนๆก็มาถึงสวรรค์แล้ว
มันจะดีเหรอพี่
ของอย่างเนี้ย ถ้าไม่ลอง มันก็ไม่รู้
เมฆนายเก่งมากเลยอะเราคิดถึงนายจัง
ยังไงแล้ว ยาสวรรค์เนี่ยมันคงทำให้นายลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้
ทำไมเมฆไม่มีพ่อ ใครว่าเมฆไม่มีพ่อ เมฆขอสัญญาว่าเมฆจะทำความดีเพื่อพ่อ ขอให้พ่อช่วยเป็นกำลังใจให้เมฆด้วยนะครับ
โรคแบบนี้มันรักษาไม่หายหรอกโยม มันเป็นโรคเวรโรคกรรม ขันติเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ จงอดทนและคิดถึงพ่อกับแม่โยมเถิด
แม่ แม่รอเมฆด้วยนะ เมฆจะกลับไปหาแม่
ไม่